และในภารกิจต่อไปให้เรากลับมาที่อู่นะครับ
Hey, CJ. What's up? Hey, what's up, Jethro?
ช่างของเราก็จะบอกว่าด้าน ในเนี่ยมีตำรวจมาพบนะลูกพี่
Cops are looking for you in the office, man.
พอซีเจเดินเข้าไปก็จะได้เจอกับเจ้า โพลัสกี้กับ
Nice to see y'all kicking back.
เจ้าเทมเพนนีนะครับ และโพลัสกี้มันก็จะบอก ว่าพี่ชายของ
I wonder how your brother sleeps,
แกน่ะนั่งขด ตัวอยู่ใน
curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
คุกอย่างกับก้อน คลี่แต่น้องชายอย่างแกทำตัวเสวยสุขอยู่ที่เมืองซานเฟียโร นายทำแบบนี้ ได้ยังไงซีเจ
What y'all want this time? What we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
เฮ้ซี เจ ฉันมีงาน มาให้นายทำอีก แล้วพอดีมี พวกนักข่าว มันสอดรู้สอดเห็นเรื่อง ของพวกฉันฉันอยากจะให้แกไปจัดการพวกมันหน่อยบางทีพี่ชายของ
The press on? Yeah, that's some reporter who's digging up dirt on Pulaski.
แกอาจจะสุขสบายเหมือนแกก็ได้นะเอาเป็นว่า
We don't know who's talking, but we know the reporter's me.
แกรีบไปจัดการเรื่องนี้ซะ
Take care of him.
และในภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องวิ่งมาที่ลานก่อสร้างตรงนี้ก่อนนะครับ ในท่อก็จะมีปืนไรเฟิลที่ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ CJ ก็มารับปืนไรเฟิลนะครับ และให้เราวิ่งมาที่ชานชาลาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นจุดขึ้นรถไฟนะครับสำหรับสถานที่นี้นะครับ ก็จะเป็นสถานีแคนเบอรี่นั่นเองนะ และหลังจากนั้นให้เราขับรถตามเจ้ารถไฟคันนี้ไปนะครับ มันก็จะขับไปที่อีกสถานีหนึ่งนะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาที่สถานีมาร์เก็ตทาวน์ในเมืองลอสซานโตสเลยนะครับ และในภารกิจนี้นะครับ เราต้องแอบย่องด้วยนะครับ และหลังจากนั้นให้เราขับรถสะกดรอยตามมันไปนะครับ หรือว่าจะเดินไปก็ได้นะครับ ห้ามให้ใครสงสัยนะครับแหมขับรถเข้ามาในชานชาลาแบบนี้ไม่มีใครสงสัยสักนิดเลยใช่ไหมเนี่ย และมันก็จะโบกแท็กซี่มานั่นเองนะครับ และให้เราขับรถตามหลังไปเลยครับ นี่ แต่ว่าเราอาจจะต้องขับรถให้มันห่างๆหน่อยนะครับ อย่าให้มันรู้ตัวนะ นี่เลย เฮ้ย มันจะรู้ตัวแล้วขับหนีเลยครับ จังหวะนี้ นี่ โอเค <laughs> และตอนนี้เราก็เดินทางมาที่สวนสนุกในเมืองลอสซานโตสแล้วนะครับสำหรับสถานที่นี้แหละนะครับ ก็จะเป็นสถานที่เจ้านักข่าวมันนัดเพื่อนมันไว้นั่นเองนะ นี่เลย และตัวเกมนะครับ มันก็จะบอกให้เรานะครับ สามารถที่จะจัดการไอ้นักข่าวคนนี้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าว่าเราต้องจัดการตอนที่เพื่อนของเจ้านักข่าวมันเดินออกมานั่นเองนะครับ และให้เราลงจากรถนะครับ แล้วรอให้ไอ้เจ้านักข่าวนะครับ มันพาเพื่อนเดินออกมานะครับ นี่เลย และเราสามารถที่จะสังหารเพื่อนนักข่าวได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยเหลืออีกคนนึง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ภารกิจนี้บอกได้เลยว่าต้องเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะครับ ห้ามทำอะไรผีผามนะ ในภารกิจต่อไปเป็นภารกิจใหญ่เลยนะครับ เป็นภารกิจจัดการชายเสื้อม่วงเขาก็คือเจสซี่เจ้าของไนท์คลับที่ใหญ่ที่สุดใน เมืองซานเฟียโรนั่นเองนะครับ
Damn, where I put it?
และแผน นี้วูซี่เป็นคนคิดด้วยนะครับ
Where the hell did I put it? Shit.
วูซี่บอกว่าซี
Hey, Holmes,
เจนายต้องไปเอา
you okay?
มือถือของเจสซี่มา
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jesse's phone after he made the call.
เพื่อที่จะได้รู้ ว่า Local Syndicate กับพวกแก๊ง ม่วงมันนัด
Then I can ambush the meet and take down those baller pushers in Los Santos.
ส่งของกันที่ไหน แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหา เนื่องจากซีเจ
Hey, homie, you want me to roll with you?
หาปืนไม่เจอนั่นเองนะครับ
Nah, this is one-man job.
ทั้งที่มีอยู่เต็ม
I gotta stay real low.
เป๋าซีซ่าก็บอกว่า
Easy, Holmes.
โอเคได้ถ้าพี่ไม่อยากจะใช้ปืนใน
You gotta get out of this ghetto mentality.
กระเป๋าใช้ปืนของผมก็ได้
So what you think?
นะครับเก็บ
Let me show you.
เสียง ด้วยเท่อย่างกับ
Where'd you get that?
Hitman เลย
This is America.
และในภารกิจนี้ให้ CJ รีบไปที่คลับของเจสซี่เลยนะครับ แต่ถ้าว่าบอดี้ การ์ดหน้า
You ain't getting in.
ตึกมันไม่ให้เราเข้านะครับ เนื่องจากด้านในมี VIP อยู่นั่นเองครับกำลังจัดปาร์ตี้กันอย่างเมามันอยู่นะครับ CJ ก็บอกว่าโอเคได้ ถ้าเข้าด้านหน้าไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะเข้าด้านหลังแล้วกันนะ แต่น่าจะต้องเป็นหลังคา และมันก็จะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านในนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ จะได้เจอกับเจสซี่ที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั่นเองนะครับ CJ บอกว่าเฮ้ยนายเอาโทรศัพท์นั่นมา ฉันอยากรู้ว่านายคุยกับใคร เจสซี่ก็จะบอกว่าใจเย็น งั้นคุยกับลูกน้องฉันก่อนแล้วกันนะ ฉันไม่อยู่แล้ว เจสซี่มันก็จะวิ่งหนีออกไปเลยนะครับ เราต้องสู้กับลูกน้องของเจสซี่ก่อนนะครับ แต่ในภารกิจนี้นะครับ เราต้องตามเจสซี่ไปเพื่อที่จะแย่งโทรศัพท์มือถือมานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เจสซี่ตกลงมาจากรถห้ามใช้ RPG เด็ดขาดนะ เดี๋ยวมือถือในตัวเจสซี่มันจะพังนะครับ หลังจากที่เราจัดการเจสซี่ได้ เราก็วิ่งลงไปเอาโทรศัพท์เลยนะครับ และเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าไอ้พวก Local Syndicate กับแก๊งม่วง มันจะนัดส่งของกันที่ไหนนั่นเองครับ และตอนนี้ CJ ก็รู้แล้วนะครับว่าพวก Local Syndicate กับพวกแก๊งม่วง มันจะนัดเจรจาธุรกิจกันที่ไหนนะครับ และสถานที่นั้นก็คือพาย 69 แห่งนี้นั่นเองครับ เลขสวยสุดจัด และในภารกิจนี้ CJ ก็นัดซีซ่ามาแค่ 2 คน เพราะอยากจะให้ภารกิจนี้เป็นภารกิจลับ ส่วนซีซ่าบอกว่าไม่ได้ลูกพี่เดี๋ยวเราจะโดนตุ๋ยมาแค่ 2 คนเอาอะไรไปสู้เขาซีซ่าก็เลยบอกให้วูซี่หาลูกน้องมาเพิ่มนั่นเองครับ แต่สิ่งที่ซีซ่าทำไปก็เพื่อที่จะช่วย CJ นี่แหละนะครับแต่ในภารกิจนี้เราต้องมาคุ้มกันพวกของบูซี่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นหัวหน้าบอสก็จะปรากฏตัวขึ้นนะครับ เขาก็คือทีโบนและ Ryder นั่นเองครับสองคนนี้มีนัดเจรจาธุรกิจกัน แต่หลังจากนั้นแผนแตกนะครับ เนื่องจากตำรวจมันขับฮอมานะครับ เสียงสนั่นขนาดนี้ โจรก็ไหวตัวทันสิครับและ CJ ก็จะบอกว่าไม่ได้การแล้ว และ CJ ก็จะบุกเข้าไปถล่มพวกแก๊งบัลลักเลยนะครับ นี่ก็จะมีทั้งพวกแก๊งบัลลักและพวก Local Syndicate นั่นเองนะครับ และเราจะได้จัดการเจ้าทีโบนด้วยนะครับ ยิงพร้อมกันกับซีซ่าเลยนะครับ แต่ว่าเหลืออีกคนหนึ่งที่เรายังไม่จัดการ เขาก็คือ Ryder ไอ้คนทรยศ และในภารกิจนี้มี trick เล็กๆนะครับ แค่ใช้ sniper ยิงนัดเดียวก็หลับแบบซาตินแล้วนะครับ และในภารกิจต่อไปวูซี่ก็จะโทรมาบอก CJ นะครับว่ามีการนัดส่งของที่สถานีตำรวจสายข่าวรายงานว่ามีเจ้าเทอริโนอยู่ด้วย และเขากำลังขนของขึ้นเฮลิคอปเตอร์นายรีบไปด่วนเลย และให้เรารีบเดินทางมาที่สถานีตำรวจเลยนะครับ เราก็จะได้พบกับพวกลูกน้องของเจ้าโทริโนนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนะนี่เลย แล้วก็ต้องจัดการพวกมันนะครับเพื่อที่จะเปิดทางแล้วก็รีบไปหาเจ้าโทริโนนั่นเองครับนี่แต่ถ้าว่ามันนัดส่งของกันที่สถานีตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับเนี่ยนี่แล้วก็ต้องเปิดทางเข้าไปด้านในนะครับ แล้วของก็ถูกลำเลียงส่งมาจากรถตู้คันนี้นั่นแหละนะครับ แต่ดูเหมือนว่ารถตู้มันจะลอยได้นะครับเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันลอยได้ครับให้เราขึ้นไปด้านบนก็จะได้พบกับเจ้าโทริโนที่กำลังขนของขึ้นบนเครื่องบินอยู่แต่ถ้าว่าดูเหมือนว่าในฮอมันไร้เงาของเจ้าโทริโนนั่นเนี่ยและซีเจก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตามไปนะครับแล้วก็มาเก็บ RPG ตรงนี้ด้วยนะครับและในภารกิจนี้ทำยังไงก็ได้แค่จัดการฮอของเจ้าโทริโนให้ตกเท่านั้นนะครับนี่เลยเราก็ขับรถตามมันไปเลยนะครับแต่ซีเจมันจะยิงไม่ได้นะครับเนื่องจากมันนั่งอยู่บนรถนะครับเอาเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> รถของเราไฟท่วมแล้วนะครับเราต้องจัดการไอ้โทริโนยิงเข้าไปครับ ในภารกิจนี้เราต้องยิงฮอของเจ้าโทริโนให้ตกนะครับนี่เลยตกไปแล้วนะครับ หลังจากที่ฮอของเจ้าโทริโนตกไปแล้วนะครับมันก็ จะมีข้อความขึ้นว่าโทริโนไม่สามารถที่จะหนีออกจากเปลวเพลิงได้แสดงว่าเจ้าโทริโนได้ถูกไฟคลอกไปในเครื่องบินนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าเจ้าโทริโนตายจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับ และในภารกิจต่อไปวูซี่ก็จะโทรเรียกเรามานะครับและพอเรามา ถึงแล้วเราจะได้เจอกับลูกน้อง
I'm here to see Woozy,
ของวูซี่นะครับที่บอ
work with him.
กว่าเจ้านายของผมเนี่ยเหมือนถูก
Yes, right this way.
สาปเขาพิการทางสายตาซีเจก็ฮะ
Do you know of the boss's curse? Curse?
จริงเหรอเนี่ย
Nah.
วันก่อนเรา เพิ่งแข่งรถกันอยู่เลยเขาขับรถได้ด้วยนะซีเจก็ยังไม่
He's blind. Blind?
เชื่อนะครับแต่ลูก
But we was just racing cars last week.
น้องบอกว่าใช่มันเป็นความจริง ที่เขามองไม่
Yes, I know.
เห็นพวกเรายอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเขาพอซีเจเดินขึ้นมาที่ชั้น2ก็จะได้พบกับวูซี่นะครับวูซี่ก็บอกว่าตอนนี้นะ
He's blessed with unbelievable good fortune. Woozy!
ฉันต้องการ
Can't use your help unless I'm open with you about who I am and
เปิดเผยตัวตนให้ กับนายได้รู้จักก็คือเหมือนอยากจะเพิ่มความสัมพันธ์กับซี
what I do.
เจให้
Let me reintroduce myself.
แน่นแฟ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและวูซี่ก็
I am the boss of the Mountain Cloud Boys.
เล่าว่าพวก เขาน่ะคือแก๊งชาวจีนแต่ช่วงนี้เนี่ยเราไม่ ถูกกับพวกแก๊งเวียดนามและพวกเราอยู่กันหลายแก๊งมากๆเลยแก๊งชาวจีนของพวกเราจะรวมตัวกันเรียกตัวเอง
Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit? As Daidaigo of the Triad,
ว่าไตรภาคี เราจะอยู่กันแบบ
it is my responsibility to see that disputes are settled without
ครอบครัว อยู่กันหลายแก๊งรวมตัวกันเอาล่ะเดี๋ยวฉัน จะพานายไปดูแล้วกันและในภารกิจนี้วูซี่จะพาเรามาดูแก๊งไตรภาคีของพี่แกนะครับว่าอยู่กันแบบครอบครัวแบบไหนและเราก็เดินตามวูซี่ไปนะครับนี่เลยมันก็จะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับและด้านในก็จะมีสมาชิกชาวแก๊งอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นด้านในนั่นเองนะครับนี่เลยทุกคนก็เหมือนตื่นตระหนกอยู่ด้านในนะครับวูซี่ก็ต้องรีบเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็วิ่งตามวูซี่ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าวูซี่จะเดินติดกำแพงอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย
damaging important business.
วูซี่โอ้โหเหมือนกับภาคเก่าเป๊ะเลยนะ <laughs> วูซี่นายโอเคไหมเนี่ยและวูซี่ก็พาเราเดินเข้ามาถึงด้านในนะครับพอเราเดินเข้ามาแล้วนะครับบ้าจริง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาเดี๋ยวพี่และเราจะได้เจอกับลูกน้องของวูซี่นะครับไอคนนี้น่าจะเป็นซูซี่เนาะซูซี่บอกว่างานเข้าแล้วลูกพี่ไอพวกเวียดนามมันมาถล่มพวกเราและในภารกิจนี้เราต้องจัดการไอพวกเวียดนามพวกนี้นะครับก่อนที่มันจะมาจัดการวูซี่เนาะนี่เลยแล้วก็รีบจัดการพวกมันไปนะครับมันก็จะมากันเยอะมากๆนะครับโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับฉากนี้วูซี่เดินตามฉันมา ไอ้พวกเวียดนามทำไมมันเยอะจัง โอ้โห เยอะเป็นหนูเลยนะครับเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าไอ้พวกเวียดนามมันจะยังไม่ยอมแพ้นะครับ นี่เลยมันก็จะตามเราอยู่นะครับ แล้วก็ต้องรีบขับรถหนีไปเลย แต่วูซี่นายตาบอดไม่ใช่เหรอ นายยิงปืนได้ไงเนี่ย <laughs> และในภารกิจนี้เราต้องสลัดพวกเวียดนามให้หมดนะครับ และหลังจากที่หนีพวกเวียดนามมาได้เราก็พาวูซี่กลับไปส่งที่ปลอดภัยภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม